สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ ผมสิพามัน ตัดกล้วยเล็บมือนางนะครับผม นี่ สุกคาเครือแล้วนะครับ 2-3 หน่วยนะครับ
ผลิตจากสวน
นี่พ่อสวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นผู้ตัดอีกคือเก่านะครับ
กินอยู่เรื่อยๆผลผลิต
ฝุ่น
ออก
ตัวนี้ก็แม่นเนาะนี่
ตัวนั้นกำลังโผล่อีกแล้วนะ
นี่ นี่ โอ้ย ผลผลิตนะครับ ผลผลิตจาก สวนของเฮาสวนข้างเฮือนนะครับ
บ่ได้จำกัดเลยว่า
ซึ่งกล้วย
เอาไว้ก่อนแล้วจะตุด
ปล่อยมันเลยเนาะ
ปล่อยตัวใดออกตัวนั้น
มื้อนั้น ก็ นั่นออกปีละ
นั่นก็เครือก็ใหญ่นะ
สวัสด กำลังโผล่ ตัวนี้กำลังได้สี่ หวี ตัวนี้ก็ต้องค้ำคืออันกล้วยหอมทองคือกันเนาะ
ต้นมันลำต้นมันหน่อย
ต้นมันหน่อย ตัดใบมันออกก่อนครับ ตัดใบตอง เคลียร์พื้นที่ ทั้งข้าง บ่แม่นมีอันอิหยังมากินบ่นั่น หน่วยมันแหม
เออ อีเกียปะจ๊ะ
แม่นบ่จัก แกะออกเอาบ่ เอาลงเบิดหลักหรือ
เกี่ยเอาลักออกก่อน
บ่ ต้นเพิ่นบ่ใหญ่นะครับลำต้น บ่คือกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองใหญ่ซื่อๆ แต่หากบ่แข็งตัวนั้น กล้วยหอมทองเขาจะเครือบุญ
มีสองเครือ น้ำหวาอยู่หน้าหลายเครืออยู่ดอก
ตัวอยู่อันมองปลาอันตะไคร่นั่นบ่
ออกไว้อีกกัน
นี่เบิ่งก็แกกก็แกกห้องสีเหิมลงอยู่ดอก เอา โอ้ยแนมไปทางไหนก็เขียวไปเบิดเลยนะครับ พุ่นทางหลังกับบักนาว
ลงมา
เอา เอ็นลงเลย มันต้องตัดฝีก่อนแล้วพอ หักลงเลยบ่
ไปว่าหนัก ไม่ค่อยเอาว่าหนัก
เอาเลื่อยตัดออกเลย นี่
นะ
เอา
มา
หันมาให้เบิ่งหน่อยพ่อ อู้ คักขนาด
ทำไมมีไปทำทั้งพุทธ
กล้วยเล็บมือนางนะครับผม จักหวีบ่ล่ะพ่อได้นับบ่ 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ8หวี ลำต้นกะเอาถิ่มเลยนะครับ พวกลูกเพื่อนนี่กะ ปล่อยให้มันขึ้นเลย นะครับ นี่หมูน้อยๆนี่เนี่ยบ่ได้ แต่งบ่ได้หยังออกเลย หมู่นี้เราเอาไปปลูกอยู่หน้าแล้วบ่พ่อ
นี่แหละว่าสิเอา มันค่าต้น นี้ออกแล้วก็สิเอาไป มันค่าต้นนี้ได้เอาไว้
มีแต่ต้นพันธุ์นะครับ ที่เอาไปปลูกอยู่หน้านะครับผม อยู่หน้ากล้วยน้ำว้าก็โอ้งามแฮง ต้นนั้นพันธุ์อยู่ข้างห้องแม่นบ่ พันธุ์อยู่ข้างห้อง ออกหน่วยอัน 3-4 หวีหนึ่งบ่ถึงดอก <laughs> หวีละ 2-3 หน่วย
ตัวโยตัวหลายๆก็แม่นอยู่ตัว12หวีนี่
บ่ เออ เอามาปลูกใส่ดินถมขึ้นใหม่นั่นออก หวีหลายแฮงนะครับเครือใหญ่ หน่วยก็งาม ต้นก็ใหญ่นะครับผม ลำต้น น้ำก็ เพราะว่าน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ
พอได้สองต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งสามต้น
หมูนี่ก็อีกบ่โดนนี่
โม่นี่ขึ้นครับ
นี่ ต้นนี้นี่ อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ได้ตัด เอามาค้ำใส่ต้นนี้บ่บาดนี่ ค้ำเลยบ่
บอกว่าให้มันออกก่อนให้มันยืดออกมา มันยืดออกมาจัง
บ่ ตัวนี้อีหยังคือกันบ่นี่
หอมทอง
ตัวนี้ หอมทอง
หยิบมือนางนี่นี่แหละกอเดียว
เอาไปครับ ไปเบิ่ง ตัดออกเป็นหวีเป็นหวีนะครับบาดนี้ ตัดบ่
ไปไว้ก่อน
ห้อยไว้เลยเนาะ
ให้มันเหลืองๆค่อยแกะออก
นี่ หญ้านี่ก็หลายเอาเหลือ ไปห้อยไปเลยนะครับให้มันเหลืองๆค่อยแซะออก ปาดโถ
แก่เต็มที่แต่ว่าต้องบุก จนสุกคาต้น
แก่จัดเลย
สุกคา
โคตรแก่เลยล่ะ อีเกียเมื่อกี้ <laughs> เอ้ย
ก็สิตัดแตะมือวาดนี่ที่บ่ได้ตัดเกียกินจ่อย
ท่านว่าสวัสดีท่านผู้ชมนะ เฮ็ดหยังล่ะน่ะ
มาเฮ็ดหยัง เว้าติล่ะเว้าติล่ะบัดอยู่ในคลิปแม่ต่อยคือเว้าดีแท้
<laughs> บ่กล้าเว้า
เตรียมตัวไปโรงเรียนมื้ออื่น
ซื้อเกิบมาบังหันซื้อเทื่อแรกใส่บ่ได้ <laughs> ได้ซื้อเทื่อสอง ไปเปลี่ยนเอา นี่นะครับ มีห้อยมันเจาะ โอ้ย คักคัก
มาเตะบนนี้
มาได้บ่
แตกเลย
โอ้ย
ไม่แตก
ขึ้นได้บ่
ไป
อยู่หรือบ่ อุ้ย ใหญ่แห้ง
ไอ้นี่มันเน่า
มันเน่าบ่
หัวมันเน่า
หัวมันฉ่ำบ่มันเน่าเลย
หัวมัน
แต่ว่าต้นนี้นี่สุกอีหลีเลยนะนี่เอ้ย โอ้ต้นนี้คือใหญ่แท้ นี่
แตก สุกหลายคันเฮาสามันก็สิแตก จักหวีบุ่น หวี
มันคือจัง
สองสาม
กล้วยอันนั้นเว้ยกล้วยตานีไหม
สี่
นั่น7-8 หวีบ่นะ
สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
10 หวีพุ่นบ่ปาดโถ 10 หวี
แหน่จักหวี
ในเครือเดียวนะครับ นี่
กล้วยมือนางที่สมบูรณ์ที่สุด
<laughs> นี่ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณลุงป้าน้าอานะครับ ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ